หนาว หนาวเหียแต๊ หนี้สินมากแม้ ขวับไขว่แวดอ้อม ล้ำล้น ป๊นตั๋ว ไปหาเซาะตี้ไหนเล่านา ต๋าปอมืดปอมัว ก็มีลายเดียว ก็คือต้องกู้ บ่ฮู้เยียะอย่างใดละเน่อ บ่มีหยังจะอู้ สุดแล้วแต่เวรแต่กรรมเต๊อะเนาะ คำจาย อยู่ลุ่มฟ้า บ่ถ้ากั๋วฝน เกิดเป๋นคน บ่ถ้ากั๋วหนี้ เถิงใจ๋สั่นไหว วิดวาววิดวี ก็ต๋ามตี้มันหนอนา เถิงร้อยละ 20 ก็ต้องฮีบคว้า มาซื้อสารเข้าเน่อนาย เป๋นจาอี้หนอ ขอแค่กั๋นต๋าย อู้ตึงบ่อาย ขอปออยู่ได้ ใผว่าได้แป๋งใจ๋บอดใบ้ มันมืดแต๊เน่อกำกึ๊ด มันมืดแต๊เน่อกำกึ๊ด แลนายเหย